เดี๋ยวฟังเสียงตัวนี้ก่อน สวัสดีครับผมสายดนตรีมิวสิคครับ โอเค ยังอยู่กับกีตาร์วินเทจกันต่อนะครับผมก็จะ พยายามหาเวลาลงให้นะ <laughs> ไม่มีเวลาจริงๆนะครับผม ถ้าใครเป็นเพื่อนในเพจในกลุ่มผมก็จะรู้กันดี วันนี้ผมแพ็คจริงๆจริงๆอ่ะวันนี้ผมแพ็คอ่ะประมาณเกือบ30ตัว แพ็คส่ง มันมีออเดอร์ค้างของเมื่อวานด้วย วันนี้ผมแพ็คได้10 17 18 ตัวนะครับผม ผมไม่ค่อยมีเวลานะ เพราะว่าผมแพ็คของด้วย set up กีตาร์ด้วย แล้วก็บางทีมีลูกค้าเข้ามาเอาของที่บ้านด้วย โอเค จริงๆวินเทจอ่ะเข้ามาหลายวันแล้วแหละ แต่ก็ยังไม่มีเวลาลงให้ ผมมีรุ่นนี้มาฝากนะครับผม FG 302B คนเล่น Yamaha ชอบสะสมก็ รู้กันดีนะครับผม OM เสียงดีมาก คือผมเป็นคนที่ชอบกีตาร์ทรง OM มากเลย บางทีพวกกีตาร์ ทรง dreadnought อ่ะบางทีเสียงมันก็ใสๆ คือถ้าเป็นทรง OM อ่ะเสียงมันจะทื่อๆ เบสมันค่อนข้างที่จะแน่นนะครับผมลองเล่นดู OM เป็นทรงกีตาร์ Yamaha เป็นทรง OM อ่ะหลายคนนิยมเล่นกันเยอะมาก แล้วก็หาสะสมกันเยอะมากนะครับผม ตัวนี้จะเป็น FG 302B Made in Japan นะครับผม ตัวนี้ผมแจ้งไว้ก่อนเลยว่าสภาพสวยมากๆเลย ข้างหลังจะเป็น Indian Rosewood สวยมากนะครับผมตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงคร่าวๆก่อนค่อยมาคุยเรื่องสภาพและรายละเอียดกัน ใครที่ชอบสะสมนะคว้าไว้เลย เรื่องราคาตัดไปเลย เชื่อผม <laughs> อย่าไปหาของถูก บางทีกีตาร์ถูกๆ สภาพไม่ดีอ่ะเราเสียตังค์ทั้งทีหากีตาร์แบบสภาพดีๆ เอาไว้เล่นดีกว่านะครับผม บางทีของถูกอ่ะสภาพเละๆเยินๆมากมันก็ไม่น่าเล่น มันก็ไม่น่าสะสมนะอันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน ถ้าใครงบน้อยๆก็ซ้อมๆหารุ่นที่มันถูกๆเล่นก็ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวฟังเสียงตัวนี้ก่อน เสียงดีมาก อยู่ที่ประมาณนี้ Yamaha Japan อ่ะน่าเล่นน่าเล่นมากผมจะบอก ยิ่งเป็นพวกเบอร์3ขึ้นไปอ่ะน่าเล่นโอเคตัวนี้คุณภาพเกินราคาเลยแหละคือมันไม่มีผิดหวัง Yamaha เล่นไปเถอะไม่มีผิดหวังถ้าเป็นพวกงานญี่ปุ่นนะแต่ถ้าเป็นพวกงานตระกูล F พวกงานใหม่ๆที่มีขายบนห้างทั่วไปอันนั้นผมไม่แนะนำให้เล่นนะแต่แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนคือผมไม่เคยเล่นผมไม่เคยเอามาขายเลยผมเล่นแต่งานญี่ปุ่นคือไว้งานญี่ปุ่นนะมันค่อนข้างที่จะได้ประสิทธิภาพแล้วก็เวลาเราขายราคามันตกไม่เยอะนะครับผมอันนี้คือ เรื่องจริงเลยบอกไว้ก่อนโอเคไล่จากหัว โลโก้เหลือเต็ม binding รอบหัวสวยลูกบิดเดิมๆตอก Yamaha นี่ลูกบิดสวยมากนะครับผมตัวนี้คอสวยมากเลยแทบจะไม่มีรอยมันจะมีรอยสะกิดอ่ะ จุดนี้จุดเดียวนะครับผมนอกนั้นก็สวยหมดเลยเต็มที่ก็เป็นพวกขนแมวทั่วไปนะครับผม คือผมเป็นคนชัดเจนนะเวลาผมขายของถ้ามีริ้วรอยตรงไหนผมจะแจ้งทุกจุดร้านเราไม่มีมกเม็ดนะครับผมไม่ต้องซีเรียสเลยนะครับข้างหน้าสวยไม้เข้มสวยมากนะครับผมสายตัวนี้สายที่ติดมาจะเป็นสายเบอร์10กีตาร์โปร่งผมแนะนำให้เล่นนะเวลา touching อ่ะอย่าให้มันต่ำมากบางคนอ่ะ เอาเท่ากับเหรียญ5เลยคือเวลาพอแต่งไปให้เล่นแล้วบัตเฟตนะครับคือ 2.5 กำลังดี 2.2 ก็ได้นะครับผมกำลังพอดีแล้วก็ sustain มันไม่หายด้วยนะครับผมโอเค touching กำลังดีคอเล็กเลยตัวเนี้ยใครชอบสะสมก็เก็บไว้เล่นเลย เสียงดีมาก ใครมีลูกที่กำลังเริ่มหัดเล่นอ่ะหาให้ลูกเล่นเลยลูกสาวลูกชายก็ได้ Yamaha Japan เอาไปเล่นไม่อายใครตัวนี้ราคาผมให้อยู่ที่ 6,300 นะครับผมท่านใดสนใจพร้อมปิดทักแชทปิดได้เลยไม่ต้องคอมเมนต์สนใจที่พร้อมจะสั่งซื้อแล้วก็ปิดจริงๆทักแชทส่วนตัวได้เลยหรือ add ไลน์เข้ามาได้เลยบางทีแชทอ่ะมันอาจจะไม่ค่อยเด้งนะครับผมลูกค้าทักแชทหรือ add ไลน์หรือโทรมาก็ได้นะครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่ 6,300 ค่าจัดส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่180เหมือนเดิมจริงๆอ่ะผมจะบอกให้นะค่าส่งอ่ะ180อ่ะไม่อยู่หรอกไปส่งที่ไหน ไม่อยู่จริงๆค่าส่งผมอ่ะ200กว่าบาท คือผมแพ็คหนา กีตาร์พวกนี้ต้องแพ็คให้หนาไม่งั้นอ่ะแตกหักหมดนะครับผมไม่กล้าเสี่ยงเลยคือค่าส่งอ่ะส่วนต่างผมจะออกให้ค่าส่งผมอ่ะโดนไปอ่ะประมาณ280อย่างหนาๆเลยอ่ะ320 บาทนะครับผมโอเคค่าส่งเก็บปลายทางอยู่ที่250นะครับผมกรณีที่เก็บปลายทางผมขออนุญาตเก็บมัดจำนะครับผม กีตาร์วินเทจผมมัดจำทุกตัวนะครับ ตัวนี้รายละเอียดตามที่ผมแจ้งไว้เลย ถ้าเจอใน YouTube ลูกค้า add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับผม ฝากด้วยครับผม FG 302 Made in Japan 302B Made in Japan ขอบคุณมากครับ ฝากด้วย